เมื่อกี้เธอบอกว่าท่านเซินท่านเซินไหนเหรอ ก็ฟู่เย็นเซินไงคะ ประธานฟู่มาที่นี่บริษัทของเรา เออท่านนั่งลงก่อนดีไหม ประธานอู่ประธานอู่ข้างนอกมีคนตามหาคุณเจียง แผนกวางแผนแล้ว เจียงม่อไปเถอะไปทักทายประธานฟู่กันหน่อย ทำไมมอสเราเหมือนสุนัขขนาดนี้นะ โอ้ คงได้งอได้ถึงจะหาเงินได้เยอะไงล่ะ แต่ว่าเพิ่งวางสายไปไม่ถึงหนึ่งนาทีต่อให้ฟู่เหยียนเซินบินมาก็ไม่น่าถึงเร็วขนาดนี้นะ อ่ะ เจียงม่อ ผมคิดดีแล้ว แต่งงานยังหย่ากันได้ ไม่ว่าคุณจะมีสัญญาการแต่งงานหรือไม่ผมยินดีจะอยู่กับคุณตลอดไป ถ้าคุณตกลงคืนนี้ก็ไปทานอาหารที่บ้านกับผมสักมื้อนะ ซาหนูที่รักฉันรู้สึกเขินอายมากจนต้อง คุณห้องนอนสองห้องและห้องนั่งเล่นหนึ่งห้องด้วยเท้าตัวเองอยู่แล้ว ก็พระเอกอะนะทำเรื่องแบบนี้มันก็ปกติอะ ประธานโฟ้สิบปากไม่เท่ากับตาเห็นเคยได้ยินชื่อเสียงท่านมานานท่านแสดงออกซึ่งความสามารถและอารมณ์อย่างไม่ธรรมดาจริงๆอะ นับว่าเป็นเรื่องมงคลมากที่ท่านมาบริษัทเรานะรีบเข้ามาข้างในก่อนครับ อืมไม่โอเค บอยคะ บอยทักทายผิดแล้วค่ะ ฉันคือลี่หานถิง ลี่หานถิงคุณคือตระกูลลี่เหรอ อูเยนเซินจะมาที่นี่ นั่นไงมนุษย์แล้ว ท่านเซิน ไม่เจอกันนานเลยนะคะ ก็ไม่ได้นานเท่าไหร่ ทำไมเธอไม่เคยยิ้มหวานแบบนี้กับฉันมาก่อน ไม่คิดว่าประธานฟู่ก็มาที่นี่ด้วยทำไมยืนขวางประตูไม่เข้ามาข้างในล่ะ มีความเป็นไปได้ไหม ฉันหมายถึงมีความเป็นไปได้ว่าดอกกุหลาบของคุณน่ะขวางทางเขา โรแมนติกและโดดเด่น ผู้หญิงทุกคนก็ชอบแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ว้าว ฉันชนะแล้ว ผมให้คุณ ถ้าหากว่าคุณชอบผมสามารถมอบให้คุณได้ทุกวัน ประธานหนูอยากตกแต่งฉากแต่งงานไม่ใช่เหรอคะดอกไม้เหล่านี้ ฉันขายให้บริษัทในราคาลด เก้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่าตอบแทนที่ฉันยังไม่ได้เขียนแผนงาน เยอะขนาดนี้ก็คงมีราคาส่งนะ แบบนี้จะดีเหรอ คุณคงไม่คิดกับคำเอาดอกกุหลาบเหล่านี้กลับคืนใช่ไหม เออไม่ใช่แน่นอนของขวัญที่ผมให้ไปแล้วก็ไม่มีเหตุผลจะเอาคืน เอาวางตรงนั้นเลย คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เอ๊ะคล้ายกับว่าทุกครั้งที่ฉันบาดเจ็บหรือมีปัญหาขึ้น เขาจะปรากฏตัวได้ทันเวลาพอดีเสมอ อืมแปลกนะ ซันอู่ที่รักแกคิดว่าเขามาที่นี่โดยบังเอิญได้ทุกครั้งเหรอ เกี่ยวอะไรกับแกไหม หรือว่าในตัวเขาก็มีระบบด้วยเหรอ เป็นไปไม่ได้อ่ะมีสองระบบในโลกเดียวกันนะนะ ท่านเซินเข้าไปคุย กันข้างในเถอะค่ะ เชิญแต่ประธานฟู่แล้วผมล่ะม่อม่อจะเลียนแบบผู้หญิงไร้กาจใช่ไหม สนใจแต่รอยยิ้มคนใหม่ไม่แยแสน้ำตาคนเก่า ปรากฏว่าความสัมพันธ์แบบทั้งรักทั้งเกลียด ระหว่างครอบครัวร่ำรวยในละครน้ำเน่ามีอยู่จริง เอ่อมาเยอะหน่อย มาอีกเยอะๆท่านเซินมาที่บริษัทเพราะเขามีเรื่องต้องจัดการคุณชายใหญ่ลี่ตอนนี้เป็นเวลางาน เราต้องแยกแยะเรื่องส่วนตัวใช่ชัดเจนนะ หลอกผีนะสิบริษัทเล็กๆกระจอกงอกง่อยแบบนี้จะมีปัญญาร่วมงานอะไรกับตระกูลฟู่กรุ๊ปได้ ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งของตระกูลลี่กรุ๊ปยังไม่ได้สรุปบริษัทพันธมิตรสำหรับการฉลองวันครบรอบห้าปีผมคิดว่าบริษัทของคุณไม่เลว ไงล่ะตอนนี้ผมเข้าไปคุยเรื่องงานได้หรือยัง